สวัสดีสมาชิกและเพื่อนๆนะครับ ก็ห่างหายจากการ ทำคลิปนะครับ ก็ไปสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีสมาชิกนะครับ ของ WMS ที่เป็นยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ ก็ได้ทำคลิปกันเอาไว้เยอะแยะนะครับ นะฮะ ก็เข้าไป ค้นหากันดูได้นะครับ สำหรับคลิปอันไหนที่ท่านยังไม่เข้าใจเนี่ยนะครับ ก็ต้องพยายามเรียนรู้กันนะครับ นะ วันนี้ก็จะมีของไอตัว เหรียญใหม่นะครับ เป็นของAtlantis นะครับ Exchange ครับที่เปิดใหม่นะครับอันนี้นะครับก็จะมีการแจกเหรียญฟรีนะครับ เป็นATC นะครับ Atlantis Coin นะครับ ก็อยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ นะฮะ ตอนนี้เหรียญนี้เนี่ย list เข้า Hotbit ไปนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1.27 นะครับนะครับ ก็ เป็นเหรียญฟรีนะครับตรงนี้นะครับก็ จริงๆอ่ะ มันก็มีหลายตัวนะครับตอนนี้ผมก็เลือกดูเอานะครับ อันไหนที่เราคิดว่า เราอยากจะสมัครเราก็สมัครไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญฟรีมันมีเยอะแยะ เต็มไปหมดนะครับ เราก็เลือกดูนะครับสำหรับผมก็เลือกตัวนี้เป็นตัวที่ 3 นะครับ ก็วิธีสมัครนะครับไม่ยากนะครับ เพียงแต่ท่านคัดลอกลิงก์นะครับนะฮะ คัดลอกลิงก์ไปเปิดใน Google Chrome นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับ ก็ดูอันนี้ก่อนนะครับนะเหมือนท่านได้รับลิงก์นะในการสมัครไม่ว่าจะเป็นใน Line นะครับหรือใน Messenger นะครับ นะฮะท่านก็คัดลอกลิงก์เนี่ยนะครับ เอาไปวางในเปิดใน Google Chrome นะครับนะฮะ ไปวางในช่องค้นหานะครับเสร็จแล้วก็กดค้นหานะครับ กดช่องค้นหาเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็หน้านี้ก็จะ มันก็จะบอกว่าอะไรนะครับ มันก็จะบอกว่า username เนี่ยก็คือให้เราตั้งชื่อเนี่ย username นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ Gmail ของตัวเองนะครับ ตั้งรหัสผ่านนะครับไม่น้อยกว่า 12 ตัวนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็อักขระพิเศษต้องรวมเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 12 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่รหัสซ้ำนะครับ สามารถเปิดตรงขวามือที่เป็นลูกตาได้นะครับ ว่าเราใส่ตรงกันไหมครับ สามารถตรวจเช็คได้นะครับตรงนี้นะครับ ตรง referral ID นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ตรงนี้เป็นID ของผู้แนะนำนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีให้ใส่โค้ดรหัสนะครับ ตามที่ระบบแจ้งไว้นะครับนะฮะแต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะก็พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ต้องตามที่ระบบ บอกโค้ดมานะครับ เสร็จแล้วให้เราติ๊กถูกนะครับ I agree นะครับ Term of use นะครับ แล้วก็กด sign in นะครับ กดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมาเด้งหน้านี้ครับว่า Thanks for signing up นะครับ Please confirm your email address นะครับ to activate นะครับ your account นะครับ Check inbox spam folder for activation link นะครับ ก็ท่านไปเปิดใน Gmail ของท่านนะครับ ถ้าหาใน Gmail แล้วเนี่ยในหน้าส่งข้อความปกติไม่เจอนะครับ ให้ท่านไปหาใน ถังขยะหรือในถังในเขาเรียก spam folder นะครับนะฮะก็เปิดอีเมลมานะครับ หาไม่เจอก็ไปดูในถังขยะหรือใน spam folder นะครับ เสร็จแล้วเจอปุ๊บเนี่ยให้เรากด verify to process นะครับ ก็จะเป็นการล็อกอินเข้าระบบใหม่นะครับนะฮะก็มาเข้าหน้านี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินนะก็คือใส่ Gmail หรือใส่ username ที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่โค้ดให้ถูกต้องตามที่ระบบแจ้งไว้นะครับ กด sign in เข้าไปนะครับ ปุ๊บก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าเข้าสู่ในระบบนะครับ ให้เรากดตรง KYC level นะครับ verify นะครับนะฮะ ตรงนี้ท่านต้องเตรียม รูป บัตรประชาชนด้านหน้านะครับ บัตรประชาชนด้านหลังนะครับ ถ่ายให้ชัดเจนนะครับนะเตรียมไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย KYC level นะครับ verify เนี่ยครับปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้า step ที่ 1 นะครับ first name เนี่ยใส่ชื่อภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนของท่านนะครับ last name ก็คือนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ ตามบัตรประชาชนของท่านนะครับ date of birth ก็ให้เรากดเลือกวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องนะครับนะกดตรงด้านขวามือปุ๊บมันก็จะมีเป็นวันเป็นปฏิทินขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น ลูกศรนะครับ ด้านขวามือจะเป็นลูกศรนะครับ แล้วก็กดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูนะครับว่าเราเกิดคศไหนนะครับ แล้วก็เลือกเดือนวันให้ถูกต้องนะครับ Country ก็เลือกเป็นกดเลือกเป็น Thailand นะครับNationality ก็ให้พิมพ์คำว่าไทยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ลองตรวจทานดูดีนะครับนะฮะตรวจทางสักรอบ2รอบนะครับว่า ชื่อนามสกุลเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ ครบถูกต้องนะครับถ้าถูกต้องปุ๊บแล้วก็ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็ City ก็ให้เราพิมพ์จังหวัดนะครับ จังหวัดของท่านนะครับ ที่ท่านอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนี่ครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ใส่ zip code นะครับรหัสไปรษณีย์ของท่านนะครับ address นี่ก็เป็นที่อยู่ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ให้ท่านพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ใน Google แปลภาษานะครับ ไปเปิดในโครมนะครับ ค้นหาคำว่า Google แปลภาษานะครับ แล้วพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับนะฮะไทยแปลเป็นอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วให้ คัดลอกตรงนั้นน่ะมาใส่นะครับใน address ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า next ต่อไปนะครับ มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะมี ID type นะครับ ให้เรากดเลือกตามนี้นะครับ ให้เรากดเลือกเป็นState Issue Identification Card นะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นบัตรประชาชนที่ทางรัฐออกให้เรานะครับนะครับ เสร็จแล้ว expire date ก็คือวันหมดอายุของบัตรนะครับ ให้เราเลือกใส่เข้าไปด้วยนะครับนะฮะ ID document number ก็ใส่เลขบัตรประชาชนของเรา 13 หลักในไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะให้โหลดนะครับ ระบบจะให้เราโหลดนะครับ ใส่ ID front นะครับ document ก็คือใส่รูปบัตรประชาชนด้านหน้านะครับ ก็กดตรง upload here นะครับนะฮะหาเลือกรูปบัตรประชาชนใส่เข้าไปนะครับนะฮะ โอเคนะครับ ตรวจทานดูเลขบัตร 13 หลัก 13 ตัวให้ถูกต้องนะครับ พิมพ์ติดกันหมดนะครับ ไม่ต้องมีเว้นวรรคไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างอีกทีนะครับ มันก็จะให้เอาใส่รูปบัตรประชาชนด้านหลังนะครับ แล้วก็ต้องกดเลือกอัปโหลดนะครับ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตรงด้านล่างมานะครับ ก็จะเป็น Personal Tax ID ครับ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกใส่กดบัตรประชาชนด้านหน้าไปเหมือนเดิมนะครับนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี Business Tax ID นะครับ แล้วก็เลือกใส่บัตรประชาชนด้านหน้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากด Submit ไปนะครับ นะฮะ Submit เสร็จแล้วเนี่ยมันระบบก็จะขึ้นว่า KYC Submit Successfully นะครับ ก็เป็นการยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ใช่อะไรที่ยากเย็นนะครับ นะก็เป็น เหรียญฟรีอีกเหรียญนึงนะครับ ที่ จะขึ้น กระดานเทรดนะครับ ในกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์สมัครนี่จะเอาไว้ในช่องอธิบายให้นะครับ นะฮะก็ไปคัดลอกเอาหรือเดี๋ยวจะวางไว้2ที่นะครับ ในช่องความคิดเห็นนะครับ จะปักหมุดเอาไว้นะครับ ก็ท่านสามารถ คัดลอกลิงก์แล้วไปวางใน Google Chrome นะครับ ก็ไปสมัครกันนะครับ โอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ